สวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านครับวันนี้พบกับทิศเม่นพบแฟนเกมเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่กับเกม eFootball นะครับก็วันนี้มีพี่ ตัวตึงฮะแกอยากเล่นด้วยนะฮะก็เลยจะมาดวลกันครับรอบที่แล้วผมชนะไปนะครับรอบนี้ก็เลยจัดทีมชาติไทยนะครับเจอกับ พี่เขานะครับเดี๋ยวดูทีมพี่เขาก่อนนะครับ โอ้ค่อนข้างจะ จัดเต็มนะครับมีโรนัลโดมี ฮาแลนด์นะครับอ่าเขาพร้อมแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นฟูลทีมชาติไทยนะครับทั้งชุดนะครับสำรองด้วยนะครับทีมชาติไทยเหมือนกันนะฮะ โอเคไปลุยกันครับไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะฮะ เสียงอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงกดเสียง อะไรแทรกเข้าไปนะครับ ไทยแลนด์ครับเจอกับดันดียูไนเต็ดนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะต้าน ไว้ขนาดไหนครับทีมห่างกัน ห้าร้อยแต้มครับ แต่คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับ เปิดมาก็ตึงเลยครับ โดนบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับโอ้จาน ฟาวไหมฮะ ต้องฟาวแล้วครับใบด้วยครับจาน อืมลาเบียเมื่อวานเล่นดีนะครับตัวนี้ฝรั่งเศสเมื่อวานเตะ เล่นสั้นไปก่อนครับกฤษดากาแมน ส่งมาที่ธีรทรบุญมาทัน อย่ามาที่ชนาธิปสงกสินครับ ผมจับชนาธิปขึ้นไปเล่นปีกนะครับ เพราะว่ามีความเร็วนะครับในเกม โรนลโดครับตรงนี้ อาการหนักเหมือนกันครับทีมชาติไทย โดนบุกเลยฮะ อืมโชคดีไปครับเขาจับบอลไม่ดีครับ มาคินยอด โอ้เปลี่ยนข้ามฟากมาเลยครับ โดนแล้วครับ ฮาแลนด์นะด้วย โอ้เป็นเน็ตเวทฮะยิง ทรงผมสีเดียวกันเลย มีตัว พิเศษด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ โดนไหมครับ โดนไหมครับ ไม่โดนครับยังรอดครับไปครับชนะทิพย์ แทงต่อให้พิธิวัฒน์อืมไม่หลุดครับหน้าเป้าผมใช้เป็น สักครู่นะครับ ชนาทิพย์ส่งมาที่พิธิวัฒน์แทงมาที่ สุภโชคครับ หน้าเป้าผมใช้เป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ ส่วนปีกขวาจะเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับ ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยผมอัพมา เน้นความเร็วนะครับ ไม่เน้นยิงประตูนะครับ เราต้องการตัว ปีกที่จัดจ้านครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เห็นชนาทิพย์แล้วครับ โอ้โดนครับลูกนี้ สุภโชคครับแทงมาให้สุพนัทเหมือนตายิงครับนี่ครับทีเด็ดครับ สุพนัทเหมือนตาครับ หน้าเป้าผมครับ ตัวจี๊ดฮะ ไม่มีปัญหาครับการจบสกอร์อัพมานะครับทุกตัวเนี่ยผมไม่ได้อัพตามสูตรที่เขาให้มานะครับผมอัพแบบ ที่ผมได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นค่าพลังทีมเนี่ยมันจะไม่ไม่ดีเท่ากับอัพตามสูตรนะครับ โอ้โหโดนไหมครับผมเกือบโดนครับโยนไปครับ ติดซองโด ดักไว้แล้วครับ สารัตอยู่เย็น ครับส่งสุพนัทแทงมาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์แทงต่อเลยครับ พิวัฒน์แทงต่อครับ สุพนัทยิงอีกครับ ติดครับลูกนี้ เริ่มได้บุกแล้วครับทีมชาติไทย สุพนัท ติดนิดนึงครับ โยกกลับไป สารัต <laughs> ส่งไม่ดีครับ น่าจะโดนครับ ชิบหายแล้ว อ้าว เน็ตเป็ดครับ เอ้า มีส่งย้อนกันมาด้วยครับ ไปครับ ธีรศิลป์วิ่งไม่ออกเลยครับธีรศิลป์ผมกฤษดากาแมนตรงตัวมาให้ธีรศิลป์ วิ่งครับ เบียดไม่สู้เลยครับธีรศิลป์ อัพวิ่งมาครับเน้นวิ่งไม่เน้น ไม่เน้นชน อย่าให้ได้หลุดนะครับ ไป กัปตันทีมของเรา ลูก้าโมดิต ดีชาลิสันโหลูกนี้เข้ามาดีครับ สารัตอยู่เย็นวิ่งประคองอยู่ ได้ไหมโอ้โหวิ่งไม่ทันครับเอ้าแต่ยังได้อยู่ครับโตว่าไง ได้ฟาวครับตรงนี้ โดนชมประทาครับอาจารย์ โยนไปครับโด ส่งต่อมา เอ้าผมส่งไปทางไหนเนี่ยสุพนัทเหมือนตา ยัง คุมเกมรับได้ดีนะครับ แต่ว่าจะ โดนบุกมาอย่างนี้ไม่ดีครับ ต้องสวนกลับบ้างครับ ไปแล้วครับ พิติวัฒน์ ส่งมาที่สุพนัทส่งต่อมาที่ชนาทิพย์ครับ โอ้โห ยังทำอะไรไม่ได้ครับชนาทิพย์อ้าวแต่ยังได้บอลครับ โยนเข้าไปก่อนครับ บอลถึงผู้รักษาประตูครับ มิโยเล่ครับ เครื่องแรกทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ไปต่อครับ ชนาทิพย์ ส่งกสินส่งมาที่สุพนัทเมยโมงครับ โอ้โห โอกาสสุดท้ายของครึ่งแรกครับ นี่ฮะ โอกาสยิงสามครั้งเราเยอะกว่านะครับ ค่าพลังตอนนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับ นี่ครับกองหน้าเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ ธีรศิลป์นะครับ ธีรศิลป์แดงดาอ่า ผมอัพมาเนี่ยนี่ครับ ค่าการยิงเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ speed เยอะนะครับ ตัวธีรศิลป์เนี่ยครับ speed เก้าสิบเอ็ดครับนี่ฮะ ค่อนข้างมีความเร็วนะ แต่แต้มจะน้อยนะครับ เพราะว่าผมว่าเน้นใช้งานฝั่งซ้ายนะครับ ที่จับธีรศิลป์มาเล่นปีกเพราะว่าสุพนัทเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้นอกจากหน้าเป้าครับ ก็เลยจำใจต้องถอดธีรศิลป์ออกมาเล่นแบ็คครับ โอ้โห นี่บวนมาก่อนครับ ไปครับธีรทร ส่งต่อให้ชนาทิพย์ โอ้โหเกมนี้ชนาทิพย์โดนปิดเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ยกไปครับ อ้าวธีรศิลป์ไปครับ ยังไงต่อ แทงมาให้สุพนัทเหมือนตา ยิงครับลูกนี้โอ้โห หน้าเป้าคมๆครับ สุพนัทเหมือนตาครับลูกที่สอง มาดีครับทีมชาติไทยของเรา โอ้โหยกกองหลังนี้แย่ครับเรานะครับแย่ โอ้โหเกือบโดนครับ ลูกนี้ทำดีครับเพราะว่าถ้าเปิดตัดกองหลังเนี่ย เซนเตอร์ถ้าวิ่งตามไม่ไม่ทันแน่นอนนะทีมชาติไทย ศิวลักษณ์โยนกลับมาให้สุพนัทโมงครับ โอ้ โอ้โหทอมเบียยังเอาอยู่ครับทิสตองโด สลัดอยู่เย็นแทงมาให้ธีรศิลป์ <laughs> ด้วย ปีกสองข้างผมโดนปิดตายครับแมตช์นี้ ทำอะไรไม่ได้ครับดีที่สุพนัทเราคมนะครับ อ่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับ โอ้โหล้ำไกลเลยครับ โยนโยนเข้าไปครับ โยนไปก่อนครับ หาทีละชนะทิพย์ โอเคครับโด โดยังป้องกันได้ดีครับสารัชอยู่เย็น พิธิวัฒน์แทงมาที่สุภโชค ต่อให้ธีรศิลป์แดงดากดเข้าไปครับโอ้โห สามศูนย์ครับธีรศิลป์แดงดา ลูกนี้สวยครับลูกนี้ทำกันดีครับทำชิ่งกันสวยครับ อือหือออกไปครับลูกนี้ดันดี ต้องรีบกลับสู่เกมนะครับ เอ้าพลาดครับลูกนี้ธีรทรเอาแต่ยังชุลมุนวุ่นวายแย่งกันมาได้ครับ สุพนัทแทงกลับมา อ้าวผมส่งให้ชนาทิพย์นะครับลูกนี้ ไป เอาไว้บอลยังเป็นของเราอยู่ครับ สุภโชคต่อมาให้ชนาทิพย์ไปให้พิธิวัฒน์ลองโยนครับ สุพนัทจะทำแฮตทริกได้ไหมลูกนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่าสารัชอยู่เย็นครับตอนนี้ไทยครองบอลได้แล้วนะฮะ ครองเกมได้ครับ แทงไปครับ ธีรศิลป์ครับ ธีรศิลป์มีความเร็วนะครับ ไปต่อครับธีรศิลป์ยิงเลยครับ ฮึบไม่ได้ครับ โยนนะครับโหงานหยาบแล้วครับ ธีรทรมาประกบครับอ่ายังติดครับ อ่าตอนนี้กองหน้าเขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ หรือว่ากองหลังเราเล่นดีครับ โยนเข้าไปปึ๊บ เอฟโอ้โหเกือบโดนครับ ธีรทรแทงต่อมาให้พิธิวัฒน์เอาครับชนาทิพย์จะได้เฉิดฉายไหมวิ่งล่อกันครับโอ้โหเปิดติดครับ <laughs> อือโยนมาอย่างดีครับติดที่ตองโดครับ ไปต่อครับที่ตองโด ส่งมาให้ที่สุภโชคทำยังไงช้าครับ เบียร์ ติดไหมอืมอ่ายังได้อยู่ครับโยนครับ อือสกัดได้ครับ พิธิวัฒน์มาที่สุภโชค ชนาทิพย์ทำชิ่งกัน สุพนัทส่งให้สุภโชคสุภโชคยิงโอ้โหลูกนี้ครับ แข็งแกร่งครับสุภโชคสารชาติ ทำชิ่งได้สวยครับสุภโชคสุพนัทนะครับ ชนาทิพย์ส่งมาให้สุพนัทสุพนัทแทงต่อมาสุภโชค บังบอลดีแล้วก็เบียดไปได้ฮะ ถือว่าแข็งแกร่งครับทีมไทยชุดนี้ คืนหลังไว้ก่อนครับเอาชัวร์ครับ ชัวร์หรือเปล่าชัวร์อยู่ครับ โยนครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ สุพนัทโยนตัดของหลังมา จะแฮตทริกได้ไหมยังไม่ได้ยิงครับ ยิงก่อน โอเคครับสารัชยูเป็น โยนครับ มาให้ชนะทิพย์ครับได้เกิดได้ใช้แล้วครับ ยิงไปเลยครับ อ้าว ยิงครับ เดินหน้าบุกอย่างเดียวครับทีมชาติไทย อิติวัฒน์นะครับ ได้คอร์สครับลูกสูตรครับ ลูกซ้อมทิศเม่นครับ ตัดเข้ามากลาง ยิง ตุ้ม ได้ยิงนะครับ อ้าว สุพนัทแฮตทริกจนได้ครับ โอ้โห เอาจนได้ครับ สุพนัทเหมือนตา อือหือ แฮตทริกฮีโร่ครับ เนี่ยลูกสูตรนะครับ ลองมาเปิดมุมนี้แล้วมายิงนะครับ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาจะไม่ประกบนะครับ ห้าศูนย์แล้วครับ ทีมชาติไทยแมตช์นี้ของเราอาน่าจะมีแก้มือครับ แต่ผมจะให้ให้ให้ดูแค่คลิปนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปจะยาวเกินไปนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องทิศเม่นพบแฟนเกมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามคอนเทนต์เกม Ultimate Champion กับเกมโซแลก็รอติดตามได้ครับอาทิตย์นี้จะมีลงคลิปเพิ่มเติมนะครับ อาจจะมีการรับรางวัลนะครับ แล้วก็การเปิดการ์ดนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ลิงก์สมัครครับอย่าทิศเม่นทิ้ง <coughs> ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราดูให้จบแมตช์เลยนะครับผม แล้วก็จะพาไปดูคะแนนนะครับก่อนก่อนปิดนะครับ โอ้โห กิตดากแมนตอนนี้กองหลังเล่นดีครับ ผมชอบกองหลังทีมชาติไทยครับ เอาอยู่นะฮะ แม้ทีมจะเสียเปรียบนะครับ ชนะไปห้าประตูต่อศูนย์ครับ ต้องขอบคุณพี่โบลิ่งด้วยนะครับ ที่มาเป็นลูกมือคู่ซ้อมให้วันนี้ครับ ไทยโอกาสบุกสิบยิงสิบสองครั้งเข้าเข้ากรอบเก้าครั้งเป็นประตูห้าประตูนะครับผม ได้กลับกลับบ้านครับ สุมนัสเหมือนตาครับ ส่วน คะแนนส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็น แปดจุดห้า ครับ เจ็ดจุดศูนย์ โอเคครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ